สวัสดีครับและนี่ก็คืออยากเทพแบบนี้ต้องจิ๊กเงินเมีย แบบดีดห่างๆไม่ดีจริง
แน่ ซ้อมซ้อมซ้อม
เผื่อมันต้องโดนจริงๆวันนี้ครับเราจะมาเล่นกิจกรรมกันทุกคนครับเป็นกิจกรรม
แน่ ครับ
Century Club เกรดเอกนี่เป็นเกรด
เกรดเอ
8 เป็นการตามหานักเตะแห่งยุคว่าง่ายๆก็คือ CC บวก 8 โหดและเถื่อนขึ้นเรื่อยๆ
ครับ เอ อ
ตอนนี้นะครับผมเป็น Selectable Milestone CC บวก8 ครั้งแรกกับสุดยอดนักเตะคลาส Century Club สะสมตัวครบแล้วแลกสุดยอดนักเตะได้ทันที
เอาไปเลย
หลักๆเลยเนี่ยไอกิจกรรมเนี่ยครับเดี๋ยวเปิดหน้าก่อน
ฮะ
ไม่ใช่นี่เกม
แน่
หน้านี้ หลักๆเลยเนี่ยคือกิจกรรมเนี้ยจะหมดวันที่ 24 นี้แล้วนะครับก็พรุ่งนี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้แจมใครที่ยังไม่ได้มาเฟ้นหานักเตะ
ครับ ใช่
CC บวก8ไปร่วมทัพนี่ก็นี่
รีบเลย
แล้วมันจะมี 2 ตัวเลือกด้วยนะ
ครับ
ให้เลือกว่าแบบคุณชอบแบบไหนนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ
โอ้ โอเคฮะ
หลักๆเลยเนี่ยก็คือ แลกให้ครบจำนวนครั้งก็คือตรงนี้ใช้ครบ1ล้านก็เหมือนเดิมแหละ
ครับเหมือนเดิม
ก็จะได้หมดกระดานนี้นะครับเพียงแต่ว่ารอบนี้เขาจะมีให้เลือกว่าแบบเฮ้ยเอาแบบไหนดีนะฮะรวมไปถึงอันนี้เนี่ยพอกดเสร็จปุ๊บเราได้ตั๋วพวกนี้มา
อ๋อ ฮะ
เราก็เอามาแลกตรงนี้
โอเค
ซึ่งปกติมันก็ต้องมาดูกันว่าเอ๊ะแบบไหนดี
อ่าใช่
เพราะอันเนี้ยคือมันดูคล้ายกันนะอันนี้ปีเยอะกว่าไม่พอมันบวก3ถึงบวก8อันนี้6ถึง8โอกาสได้8ก็เยอะกว่าแต่ก็ต้องใช้ตั๋วที่มากขึ้นกดครั้งแรกมันจะมีส่วนลดด้วย
ครับ
60% ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงเนี้ยลดหรือยัง
อืม ครับอ๋อเออว่ะ
หรือว่าเดี๋ยวลดจากอันนี้นะครับอ่ะหลักๆเลยเราก็กดไปแหละนะครับ
ตามขั้นตามตอนไปเรื่อย
เราใช้ให้ครบ1ล้าน FC ตามสไตล์ก็คือกดทั้งหมด5ครั้งดูซิว่า5ครั้งจะได้ตั๋วทั้งหมดกี่ใบแล้วก็จะมีบวก8ตรงนี้โผล่มาหรือเปล่านะครับ
ๆโอเค ลุย
ฟึบ66 ใบ
โอ้โห
แล้วโอ้โหเงินทุ่มๆเงินโอ้โหโอเค
เงินเยอะมากโอ้
เงิน เอาเงิน68อีกแล้วก็คือมาตรฐานนี่ถือว่าราวๆ65ถึง 70 ถ้า70น่าจะถือว่าดวงดี
เฮ้ย ใช่ฮะ อืม
66แล้วก็เงิน
เงินอุ้ยแต่เงินเยอะจริง
อันนี้เน้นๆเลย
เออ
เงินโอ้อันนี้ 59ตัวน้อยไปหน่อย
แย่ เริ่มลด
และนี่ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับ
โอ้โห
57แต่เงิน
เออแต่เงินเยอะเงิน
นะครับ
เงิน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 
ที่สำคัญก็คือเรามารับตรงนี้
ครับผม
เราก็แค่ติ๊กเอาไว้ผมไปถามมาแล้วอ่ะควรจะเป็นอันนี้
อ่าฮะ โอเค
ดูสิ
แล้วแค่เจษฎาพรผลดีไว้
ติ๊กเฉยๆ
แน่
คือน้องมันให้คำแนะนำมาแค่ว่าอันเนี้ยเลือก2อันนี้
ฮะ
พอมาถึงอันเนี้ยแล้วแต่สไตล์อย่างอันเนี้ยก็คือเอาของแพง
อืม
หรืออยากลุ้นก็เอาอันนี้เราแน่นอนเรามันสายบ้าอยู่แล้ว
มันใส่ลุ้นอยู่แล้วเราอ่ะ
เราต้องลุ้นอยู่แล้ว TM ไว้ก่อน
เออ ครับ
ส่วนอันนี้เนี่ยความแตกต่างมันก็คือมันเป็น draft บวก8 draft 70กับ
อืม
draft 120แต่ว่าได้2ใบ
ครับ
คือเพิ่มมา50อันน้องบอกแล้วว่าอันเนี้ยค่อนข้างการันตีของดี
ฮะ
อันนี้ก็คืออาจจะซวยได้แต่พวกเราอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ
เออ ชอบความเสี่ยง
เราต้องการ2ใบมาดีดหูด้วย
อ่ะถูกต้อง
ฉะนั้นเราเลือกอันนี้ครับซึ่งไม่ดีนะย้ำก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะก็รับตามนี้เลยไม่เปลี่ยนใจแล้วนะครับโอเคคราวนี้เราเอาตั๋วมาแลกผมมี316นี่ผมจะได้อันนี้เพิ่มด้วยใช่ไหมแน่นอนผมเอาอันแพงไว้ก่อนละ
โอเค โอเคโอเค โอเค ครับ มาหนึ่งก่อน
อ๋อปกติมัน180
อ๋อนี่ลดแล้ว
โห แพงนะเนี่ย2ครั้งที่2แพงขึ้นอ๋อนี่ไงได้แค่2ใบเอง
เออ
เอ๊แต่มันมี hard work ไงกูเอากูมุ่งมั่นอยู่แล้ว
ยืนยันไปก่อน
กับการเอา HW เพราะเผื่อโซบอสไลน์จะมาแต่อันนี้ก็มี
เออ
HW นะแต่มัน3
ฮะ
ถึง 8ไง
เหลือ64แล้วอ่ะ
พี่ครับผมบอกพี่ผิดแน่ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเกี่ยวอะไรล่ะ
<laughs> อันนี้เหลือ60ใบแล้วก็ต้องเอาลุ้น LN บวก8 ด้วยกัน
เออไปจบสวย
โอเคแล้วก็มารับอันนี้ด้วยนะฮะโค้ช
โค้ชสำคัญนะไป
โอเคครบ <coughs> เรียบร้อย
สวย ลุย
หมดอย่างรวดเร็ว
โอ้โหไวมากอันนี้
เข้าเกม
โอเค
นี่คือทั้งหมดที่เราเพิ่งได้มา เราก็เปิดแต่หนักๆนั่นแหละนะฮะอันนี้ไม้ตายเรา2ใบ
ครับ ใช่
พวกนี้อย่างละใบอย่างละใบอย่างละใบนี่เปิดอันนี้ก่อนดีกว่า
อ่าฮะ
อ๋อมีบนสุด Premium Live อันนี้มีด้วยเหรอหรือที่มาจากอันอื่น
อาจจะเป็นของรางวัลที่เปิดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะเปิดแม่งก่อนเลยด้วยกัน
เออ ไปบวก8ด้วย
ดาฟเหรอไม่ดาฟโอ้ดาฟ
ดับ
โอ้ดาฟเดี๋ยวเลือกผิดทำไงเนี่ยโอ้โหนี่มันร้อยหลายตัวเลยนะเนี่ย
เออ
ผมไม่รู้นะผิดจะทำตามทุกคนจำเอาไว้โตดิโบ
ครับ ไป
ฟันเดอร์เฟน
หรืออ้ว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 
อันนั้นภาษาจีน
จามมาดีนะ
จำไม่ได้ไม่มีขวาน
แน่
ก็ทั้งหมดเท่านั้นเอง
ใช่
กูเหลือแค่นี้อ่ะผิดจะทำตามบูโน่ต้องเอาอยู่แล้วแหละ
โอเค ก็คือเรา stat บนๆเลยอะ
ใช่เอาเน้น stat เป็นหลัก
โอเค
ไม่รู้หรอกถูกหรือผิดตัวละแสนนึงเหรอยาโกอัสปัส
หรือเขาเรียกมันถูกแล้ว
เอ๊ ยังไงนะยังไงนะ
เอ๊ เอ๊
stable ซะด้วยเดี๋ยว
เอ๊
ไปเอาไป ไม่สบายใจเลยตัวละแสนราคามึงลงไปถึงกันนั้นเนี่ยโทนี่โค้ด5 ล้านอย่างเงี้ยเหรอไปข้าม
ไป <laughs> ระแวงเฉย
นี่มาคุณยอดตัวละล้านเหรอไม่เอา
เอ้ย
เอ้ยอาลีซงเอาไว้
เอาไว้ก่อนโหตอนนาตัว400เลยหรอ
มันปีไลฟ์โอ้โหนี่อะไรเนี่ยไมเมยอง
อุ้ย วู้
เอเดซันอ๋อหรือว่ามัน
ราคามันนี่วะพี่
700กูว่านะ
ตามเขาดีกว่าใช่ไหม
ผิดอย่าทำตามวัยรุ่นทุกคน
เออ
กูล่อเลย
เขาคงเรียงราคามาแล้วล่ะ
ใช่ก็ไม่รู้ด้วยว่าขายได้หรือเปล่า
ใช่
ไปแพงสุดไป
เอาแพงๆมาก่อนเลย
ปุ้ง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  ตาวิดเหรอฮะไม่ใช่ละลียง
เออ
มาติช
มาติดโอ้
มาแบบงงๆเลยใบนี้ผมก็
ใช่
ไม่เก็ตเหมือนกัน
งงๆเหมือนกันเออไม่เป็นไรเอาไปก่อน
ไม่เป็นไรอ่ะโอเคละที่เหลือมาเอาใบนี้ก่อนที่เมื่อกี้เราแลก60อัน
ได้ฮะ
LN ขอเป็นตอนแรก LN บวก 8 ไปเด้
จัดไป
LN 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 LN
ได้ยินเหรอ
ไม่ใช่ LN เหมือนจะเป็น FA
เป็น โอเค กองหลังสเปน ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
เท่าเมื่อกี้
กระเซีย
เริ่มแบบซึมๆซะหน่อย ไอ้
มันเป็นการเปิดมันไม่เราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วไง
นี่ใบไหนอันนี้ที่ใช้ครบหมื่นแรกมา
ฮะ
แล้วก็มันจะมีอีก2อันก็คืออันนี้ป่ะอ๋อไม่ใช่สิอันเนี้ย2อันเนี้ยหลังสุด
อ่าฮะ
ที่เหลือเราไปนั่งหวดกันก่อน
โอเค
อันนี้
จัดไป
ดีพี่นะ
นี่
ใช่แหละต้องใบนี้ละ
จัดไปครับ
ก็เอา 23ใช่ป่าวะใช่ใบนี้ป่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาใครก็ได้ ฮะ
อันนี้ก็ hard work อ๋อโอเคนี่ก็บวกแต่วิความจริงมันลุ้น hard work เยอะเลยนะเนี่ยอันเนี้ย
เออ
งั้นผมกดอันนี้ก่อน
จัดไป
อันนี้มันไม่มี hard work
ลุยแพง
วันนี้กูได้กลิ่นโซบอสไลน์ลอยมาแล้วอะ
มันตุยไปแล้วตอนนี้ผมตด
ไม่ใช่
อ๋อ
ไฟ อันนี้น่าจะ SG แบ็คขวา SG ดานี่
ข้า
กูก็มาโยกนี่มาโยกนี่โอ้โหเท่ด้วยนี่เป็นไงครับนี่
ไม่ เล่มาโยก วู้ วู้
เดกีตาร์เกาพุง
อะไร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 
เฮ้ยชักไม่ดีแล้วไอ้เหี้ย
เอ๊ยยังไงวะ
ชักไม่ดีแล้วมันชักไม่ดีแล้ว
เออ
เว้ย อันไหนที่ไม่มี hard work นี่ผมซัดก่อนเลย
ครับ
แต่อันนั้นจะหลังสุดนี่ไงเอาเบคแคม LR เบคแคมมาดริดบวก 8ไป
มาเด็ด โอเค ไป
ขาวขาวแพงแพง
ลุย
ขาวขาวแพงแพงกูพูดถึงอะไรอยู่เนี่ย
การ์ด
อ๋อไม่ใช่ก็อุ้ยแบ็คขวาฮีคิมา
อุ้ย ฮากิมี่
แพงมาวะแพงทีเถอะ
ฮึบ
โอเค มัดลาอุยด้วยก็เพิ่งได้ไป
เออ
เพิ่งได้น้องอุยไป
อ๋อ
เนี่ยไม่ใช่ฮาคิมี่น้องอุย
น้องอุยมาสุราอุยหู
250,000
เฮ้ยดีโอเคโอเค
ใช้ได้ใช้ได้
โอเค
มาแล้วความมั่นใจเริ่มพุ่งพล่านตอนนี้
มา
ไม่สักยกดีกว่าไหมมันมีลุ้น TS
แวะซะหน่อยจะเปิดกันไหม
เอานี่ไงอ๋อเปิดทิ้งก่อนหนึ่งมาไปอันนี้จะเป็นใบที่ดีที่สุดคุณดูทรงแล้ว
ใช่ แล้วตรงเรามาดีกันคือจะกลืนแหละ
TS โอ้
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ใบที่ดีที่สุด
โอเคโอเค
ยังไม่ใช่ใบที่ดีที่สุด
อ่ะใครก่อน
ผมเองนี่คือใบที่ดีที่สุดในคลิปนี้
เนี่ยเอาดิว้าวโอเค อาคันจี
โอ้โห
ได้ยูโรไปซะ
โอ้โห
387M ไป 24 TOTS ออกไฟลุกให้มันจบเรื่อง
ไป
Team of the Season โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห ไม่ถึงฝันเหมือนกัน
อูนัน
อูนาว
เออร์เนสอูนาว
ไอ้เหี้ยมันดังอย่างวะ โคตรดังเลยอ่ะ ไม่เหมือนมีคนมาจุดประทัดอะเมื่อกี้เนี้ย
ดีดแรงจังวะ
เออ ดังจังวะ
ไอ้เหี้ยชอบชอบชอบ
ที่มันดังเหรอพี่เมื่อกี้มันดังจริง
โอ้ยเหนื่อยเลย
เออเอาไว้เอาไว้โอ้ย เนี่ยดีดหูเก่งขึ้นทุกวัน โอ้ย
เฮ้ยความจริงอะมันต้องเรียงอย่างนี้
นะ
<coughs> ใบนี้ก่อนเพราะอันนี้มันเพิ่ม LN เข้ามาแต่มันมีลุ้น 23 Hard Worker แต่ใบนี้มี 2 อันก็คือใบที่เราต้องมาเชือดเฉือนกันอีกแล้ว
โอเค
2 ทีไหม
ได้
รอบนี้การ์ดมันน้อยใครก่อน
พี่เลย
ไม่เอามึงก่อน
ถ้าผมกรอบผมก็กด2ใบ
เฮ้ยกูก่อน
โอเค เล่นตุกติกก็ด้วย
ให้มึงเลื่อนมาให้
โอเค
ฮัทโอ้
อ้าว
ยไม่บวก8ด้วย
บวก6ด้วย
กูอยากโดนว่ะไฟลุกมา hard worker ไฟลุก
เอ อ
hard work hard work โอ้สวิส
โอ้โห
กองกลางสวิส กรานิตบวก8ไป โอโซ
เฮ้ย
350,000เนี่ยขนาดตัวแบบไม่นี่ยังแพงเลย
เออ ว้าว
โหแม่งถ้าขึ้นธงฮังการีมานะ
เป็นเรื่อง
กูวิ่งออกไปหน้าบ้านเลยกูพูดเลย
เพื่อนี่เพื่ออะไรอ่ะ
โอ้โหอะ
เออ ไม่
ไม่รู้ ชีบิวโซ2 ทีซะด้วย
สองที
ไม่น่าไปท้าแม่ง
เพิ่มยอด
โอ้ยโดนนึงโอ้
นี่ลากแต่นี่เลยเนี่ย
โอ้ย
ลากแต่นี่เข้าไปเลยเนี่ย
เจ็บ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 
เจ็บที่เราดิเขาตรงนี้กับต้นคอ
โอ้โห โอ้ยมันจะโชว์ยังโชว์ไม่ถูกเลยเจ็บเจ็บหูหู แม่งสู้มึงไม่ได้
เอออย่าสู้เลยสู้เรื่องอื่นดีกว่า
ทำไมเราต้องพยายามเอาชนะกับเรื่องนี้ด้วย
เออเป็นเรื่องอื่นดีกว่า
จีบิวโซหรือว่าน้องสาวนั่นเอง
น้องสาวแน่
เฮ้ยโอเค
แสน
hard work บวก8ออกมาให้เราเห็นหน้าแล้ว
โอเค
คราวนี้เนี่ยมันเหลืออีก2ใบนี้ อันนี้104อ่ะก็ต้องใบนี้ก่อน
นี่คิดดีๆคิดดี เออ
โอ้ HG Home Grow แบ็กซ้ายเนเธอร์แลนด์ใครวะ ไวดาว มองความคุ้มค่าอยู่ไหนครับเนี่ยมองเฮ้ยแม่มึงอยู่นี่
คุ้มกี่โมงพี่
แม่งเอ้ย
ของดีอยู่ใบนี้แหละ
นี่อันนี้บวก8ชัวร์ๆเมื่อกี้มึงกดใช่ไหมได้ hard work
ใช่ครับ
ต้องมึงละนี่ใบสุดท้ายแล้วนะที่จะได้ลุ้น
<coughs>
hard work
เหรอ เราไปลุ้นใบอื่นก่อนไหม
นี่แหละไม่เป็นไรเดี๋ยว CC ปิดท้าย
ไป
โซบอสไลน์
โซโบ
ไฟมาอยู่แล้วเพราะมันบวก8วึบ OSG ฝรั่งเศสกองกลาง
ฝรั่งเศส
อ่ะล้านล้านมา
มาแพงๆไปหน่อยได้ไหม
โตริโซ่250,000ก็แสน M 2 3ตัวอยู่เหมือนกันนะ
เออแต่มันไม่ใช่เป้าหมายไง
โกรองแตงโตริโซ่
โตริสุ
นั่นกูเองนี่ชี้แล้วชี้เบี้ยวซะด้วย
แน่ <laughs> เล็งไม่ถูก
โคตรแม่งเอ้ย
เฮ้ย
ใบสุดท้ายละ3ทีนะใบเนี้ย
ได้
ใบที่คุ้มที่สุด
พี่ต้องดับไหม
ก็อาจจะน่าจะต้องมีซะหน่อยนะเพราะ stat มันกระโดด
ถามผู้รู้ไหม
เจมเหรอโทรไป
เออ ได้
บอกเราเอา120เพราะเราซาดิส
โอเค ฮัลโหลจิ๊กสเลม
ครับ
ขอถามหน่อย
ครับพี่สวัสดีครับพี่กุ๊กสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
อ๋อเอ้าอาบน้ำอยู่เลยน้องจีน่า
เอา
ถามได้พี่
ไอ้นี่
เล่นน้ำอยู่
ไอ้กิจกรรม CC อ่ะคือกูเลือก120มามันต้องดับป่ะ
มันไม่ต้อง draft เลยพี่เพราะว่านักเตะมันมีแค่107ตัว
อ๋อเออว่ะ107ทับ 120เออว่ะเออโอเค
อ๋อ
thank you
ขอบคุณมากน้องชาย
ครับผม
จบง่ายเลย
บ๊ายบายค่ะจีน่าแค่นี้น้อง เออ
อ่ะตามนั้นนะ
โอเคไม่ต้องดับใส่ได้เลย
ซึ่งมีนักเตะไทยด้วยทศตวรรณเกียรติศักดิ์ธีรศิลป์แล้วก็ปุ๊กกี้
ครับ โอเค
ที่ร้อง My Heart Go ชาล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 า
ฮาโกชาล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 า
คนละปุ๊กกี้
ไม่นั่นตีโมปุกกี้
ใช่ขอบคุณมากอ่ะฉะนั้นกดได้เลย
ครับ
<coughs> มึงก่อนเลยกัน <coughs> เอ๊ะไมค์กูอยู่ไหนเนี่ยอยู่ดีไมค์หายซะแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ เปลี่ยนใจไหม
ไม่มึงก่อนเลยเมสซี่ไหม
เมสซี่ไป
อาเจน โปรตุเกส
โปรตุเกสกองหน้า
ปีกขวามันต้องดีแหละ
เฮ้ยเละอ่ะ
ปีกขวาโปรตุเกสมันต้องดีฟิโก้ฟิโก้ลาลาดู
ไอ
โอ้แล้วดูฟิโก้กูเต้นดีโอ้ตาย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 
เฮ้ย
โอ้ย แต่ก็ไม่รู้จริงๆนะว่าอยู่ในระดับไหนนะ
ใช่ใช่
แต่5 ล้านล้านมาว่ะไหนดูสิฟิโก้อ้าวเฮียอ๋อโอเคไม่ต้องกดไปฟิโก้เฮ้ย
อ้าว
top เลย
โอเค
top เลยบนๆเลยเพราะสูงสุดคือ113 ซีดานเมสซี่โรนัลโด
อ่ะ โอเคดูแล้วเล่นกันไป5 ทีด้วยดีถูกรอบเนี้ย
3 3 3 3ไอ้เหี้ย3ก็เจ็บแล้ว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยรอบนี้กูอยากชนะว่ะเพราะถ้าชนะหมายความว่า
พี่จะแพงขึ้นอีก เอาลุ้น
ซีดานแล้วกัน
จัดไป
โรนัลโดก็ได้
จัดไป
ฝรั่งเศสเนี่ยอองลีก็ได้น่าจะแพง
เอาลีด้วย
อองรีฝรั่งเศสฟ้า
เบลเยียม
เบลเยียมกลางรับ วิกเตอร์ แห้งเลยเฮีย
กู้ กุบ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 กู้กู้
เฮ้ยแต่ฟิโก้
ของดีของดี
โอเค
โอเคโอเค
กูพร้อมเจ็บด้วยรอยยิ้มวันนี้
จัดไปฮะยิ้มด้วย
โอ้ยพี่โดนลูกนี้แล้ว
ยิ้มอ่ะ
กูเล็งอะไรวะหน้ากูแท้ๆด้วยโอ้ย
เล็งไม่ถูก
โอ้ย
เล็งไม่ถูก
เ
โคตรลั่นอ่ะ
ฮียจะเจ็บแต่ตลก
ไม่โคตรดังอ่ะ ต้องดีเขาดังๆอ่ะฮาดี
เออมันอื้อจริงว่ะ
ใหญ่เป็นวิ่ง มีคนมาทำอะไรข้างหูเราลั่นๆเนี่ย
เฮ้ยไงหลุยฟิโก้
มีคนรับด้วย
โอ้ไหนลองดูซิว่าตอนนี้ในตลาดมีอะไรโผล่มาบ้างสำหรับปีพี่โด
โอ้ โห
48,000 ล้านล้าน
ป้า
คือเมื่อกี้ฟิโก้5 ล้านล้านใช่ไหมอันนี้ 48,000 กูถูกป่าวะล้านหรือ 4,800 ล้านล้านถูกแล้ว
40
48,000 ล้านล้านใช่เอ๊ะ
40 48 ล้านล้าน
ใช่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 โอ้ไปหมดเลย พักเลย
เชื่อไหมคำนวณแบบนี้งงว่ะ
กูงงตั้งแต่โซบอสไลน์แล้วไอ้เหี้ย
เออ ไม่งงว่ะ
คำนวณไปกูขาดอีกเท่าไหร่คำนวณไปคำนวณมาโอเคกูขายทั้ง ID ก็ยังไม่ได้หรอก อันนี้11 ล้านล้าน 11 11กูไปคำว่าอะไรเลย
11 ล้านล้าน 40,000 ล้านล้าน
ได้ 5,000 ล้านล้านโอเค
โอเคโอเค
ใช่ 11 ล้านล้าน
ถือว่าท็อป
รอท่ามาเตโอสดูเมสซี่สิทำไมเมสซี่พอขึ้นอันนี้เดี๋ยวมันต้องปรับแหละถ้างั้นน่ะคริสยาง
ใช่ กิสมัน
ยังไม่ค่อยมีใครมาปรากฏตัวนะ
มีฟอร์ลันด้วย
แต่วิเซลกูเต็มตลาดเชื่อกูไหม ด็อกบาร์เริ่มโผล่มาแล้วกูซื้อยังวะเดี๋ยว
เจอใคร
อ๋อซื้อแล้วมัสเคลาโน
อ๋อ
นี่ไงอ๋อไปได้23อ้าวเดี๋ยว เอาไม่มีอะไร
23ก็ล้านล้านนั่นน่ะ
เดี๋ยวไว้ค่อยไปเสริมทัพเพิ่งซื้อมาเอง
เอาเหรอ
อลองโซ่เนี่ยซื้อแล้ว7 ล้านล้าน
โอ
โอ้เต็มตลาดเลยนะก็วันนั้นน่ะที่ขายแทบหมดไอดีเลย
้ เอาเหรอจะลองโซ่ได้เหรอ
เพิ่งได้มาเลยสดๆร้อนๆเลยมีอยู่นี่ไงยังติดดาวอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยชาบี้อลองโซ่เนี่ยโดนมาแล้ว
มีหน้าเงินดูยุบยุบนะ
อ๋อใช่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 นี่ตอนนี้มีคนวางขายโซโบกูก็น่าซิดเหมือนกันอะแบบเอ๊ะทำไงพักตอนหลังตั้งเป้าแล้วว่าจะอดออมแล้วก็เก็บตังค์ซื้อโซโบ
เก็บหอม
เก็บหอมแล้วก็ไปทำยำวุ้นเส้น
ใช่ใช่รอมลิฟต์สิ
เลิกคุย
เดี๋ยวเขา
ใช่เวลาที่ต้องไอ้นี่ไหม
แล้วก็มาลุ้นนะถือว่าเป็นการเปิดให้คนดูดู
ใช้เวลาที่แบบ
มานั่งดูอะไรนะ
นี่คือช่วงเวลาที่เสียเวลาพอๆการเล่นเลยนะสำหรับผมอะ
ใช่ใช่คือการหานะ
ชอบนั่งส่อง
เจอลาด
ขบแก๊งเลย
เอาเลย7 ล้านล้านว่ะ
ไม่ใช่นี่อลองโซ่
เอาสามเอา
ล็อบบี้คีน
หลุยฟิโก้
เฮ้ยแต่วันนี้ดูดิแสน M ไป4ตัว
ผมก่อการดีนะ
แล้วก็เงินอีกบานเลยที่ได้จากกิจกรรมดู
ใช่
stat ฟิโก้ speed 130ฟิโก้บอกในชีวิตจริงกูก็ไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้มาก่อน
ไม่เคยเร็วขนาดนี้เลย
โหได้บวก8เข้าไป
โอ้ดาวจะทะลุประหลอดเลยนะ
ได้บาซ่ามาดริดอินเตอร์ลิสบอน <coughs> ทีมโหดๆทั้งนั้น
เฉียบ
full team ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะเจ็บหูแต่ว่าคุ้มค่าดีวันนี้นะครับได้หลุยส์ฟิโก้ก็อย่าลืมนะกิจกรรมนี้ถึง
ครับ
<coughs> พรุ่งนี้
24ใช่ครับ
หมด24นี้แล้วนะครับก็ได้ของโหดดีลองไปกดกันนะครับ
ครับ ถูกต้อง
ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube กด Subscribe ให้ NR ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลายแพลตฟอร์มเลย NR มี Facebook TikTok X แล้วก็ Twitter อันเดียวกัน
Twitter
X กับ Twitter IG
IG Instagram ครับ
เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมแล้วก็อย่าดีดหูตามพวกเรานะเราก็เล่นกันสนุกสนานนะฮะก็วันนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคราวหน้ากลับมาคุ้มกันใหม่เบื่อเหมือนกันนะพักหลังคุ้มบ่อยชิบหายเลย
ใช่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  คุ้มเกิน
รำคาญแล้วเหมือนกันที่แบบ
คุ้มบ้างเถอะใช้คำนี้ดีกว่า
<laughs> เอานี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับปุ๊บ